สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม ดู นี่สองรอบสามรอบแล้วตื่น <laughs> น้ำตาปิดปิดปิดไปไหมโอ้เศร้า อ่ะเศร้า ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ สองสามรอบแล้ว อืม ดูตามเศร้าอยากไป โอ้ยไปแล้ว นะ ไปไหม <laughs> อยู่นี่แหละ <laughs> ดู ดูกับ เอฟ ซี ดูทำหน้าเศร้า <laughs> พอแล้ว สองสามรอบแล้ว ตายแบบนี้ ไม่ต้องมอง อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม เมื่อคืนอากาศหนาวครับ ลมหนาวปัดมาอย่างแรงเลย และก็เช้านี้ก็ยังหนาวครับแต่ไม่มากเท่าไรเนาะ เห็นไหมครับถ้าว่าอากาศหนาวจะไม่มีหมอกครับ นี่ ไม่ใช่คำโบราณแล้วครับ ผู้ตาผู้แก่ก็ว่าก็ไม่ใช่เพราะเรื่องจริงครับเห็นกับตาครับ อืม ตะกี้ปอขาตลาดอ้วนมาแล้วนี่ปอขาแตงอีกครับมาปรีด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  อืม อืม อืมบอกขาแตง
ไป
อืม
ไปล่ะออกมาแม่ เงินสดมาได้เงินสดนั่น แต่แกนบ่มี หน่วยงานได้บักแตนนี่ แต่เป็นสดของมันเนาะ
อ่า นี่ก็จอมจอมโวยวายครับ เออไปไม่ขายแตง มานี่มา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 นี่มา มามา
หาเลยก็ได้มันแป้น มาทุบมาต้องม้วนบักแตงม้วนนี่ นี่นี่แหละบักแตงดำๆหน่วยใหญ่บ่ผ่าพ่อหน่วยล่ะ อะไรก็เปิดเจดัง
กับข้าว
โอ้ยกับเขามาขายเตะก็เดินไปกินเฟยกินได้เนาะเฟยเฟยมันเบิ่นเนาะ เออไปก็เฮ็ดกินสามโมงสี่โมงให้กินเขา แม่นบ่เจ้าวะ อีหลีเด้
จักบาทไหนมัน
ไป อยู่ไหน
อืม
ห้าสิบ
โอ้ยขาแพงกัน
แพงจะได้หน่วยละหกสิบก็ยังมีหน่วยใหญ่
อืม
แม่นหน่วยใหญ่ก็ยังมีเลยเด้
อืม
ดีเด้เด้เด้
อืมเดี๋ยวเอา
เส้นหนึ่งหกสิบ
นี่ นี่ใหญ่
นั่น
มีเลย นี่หกสิบมีได้ละอีกอีกลูกแท้บ่ต้องห่วง
สุกแท้กระดาน
สุกสุก
ลูกแล้วบักแตงนี่บ่ต้องห่วงเลย
อืม
นี่บ่ได้
พาเบิง
โอ้ยอย่าจับอย่ามาถ่าเลยบักแตงมันนี่
บ่ต้องมา อันหน่วยจักบาทนั่น
ได้
นั่น
ห้าสิบบาท
บ่
แม่น
แตงก็สุกหมดแล้ว
แม่นบ่ผ่าเลยบักแตงมันเนี่ย พอเขาไปที่พร้อมเลยนี่ คือไปใกล้เด้
แถมหน่อยหน่อยแน่หน่อยนึง
แถมใจเนาะแถมใจแถมใดบ่มีตัวใหญ่
แถมไม่ค่อยแน่เจ้าคิดผ่านละ
แม่น อยากแถมพุ่นล่ะแต่ว่ามันไปบ่ได้แม่น
จริงๆข่อยว่าพ่อข่อยก็ได้กินละหมู่บ้าน
แถมเด้อเบิ่งเด้อบ่ต้องปาดเลย
อืม
ห้าสิบบาทปาดบ่ต้องห่วงบักแตงมันน่ะ
ถ้าไม่แดงผมให้ร้อยเองลูกนี้
โอ้ยบ่ต้องห่วงอย่าไปถามบอกแตงมึงสิบ่มีบ่แดงน่ะ
อืม
เบิ่งนอด น้ำพ่นพ่นเห็นบ่
อืม
เออ ห้าสิบบาทน่ะ
แถมข่อยแน่เด้ออายได้หน่วยหนึ่งเอาใส่ถุงข่อยน้ำดีล่ะ
โอ้
แถมไม่ข่อยแน่
แถมบ่ได้นั่งเลยเพราะมันอาจจะแถมผลแต่ว่ามันเป็นของเขาไหมของแตงโมไหม มันเขาบ่ได้ซื้อมาแบบเขาเขาซื้อมาเขาขายนะ แม่นอีหลี เขาซื้อมา
มามาน้องมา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 
เดี๋ยวเบิ่งบ่บางมันยังบ่ยางมาเลยมันวะมันยางพอบักแตงโมดิบ บ่สุก
ของเขา
แตงมันสุกหมดแล้วล่ะแตงเนี่ยแตงลูกใหญ่มัน
ดูบุญเหลือบักแตง
อืม
ดูบ่ซื้อหน่วยหรอบักแตงนี่
อืม อืม นี่ก็โอเค
บ่ซื้อหน่วยหรอมันกินหรอหมกปลาของกลุ่มเลยฮะ
นั่นก็ได้
หมกปลามันน่ะมันหัวของกลุ่มเลยเหรอ
ไปน้องไปมามามา
เขาก็เลี้ยวต่อไป หมกปลาน่ะหัวเสียดายของนี่
มาดีๆสื่อแตงกินก่อนกัน โวยวายไม่ได้ออกไม่ได้นั่นไม่ได้เล่นไปลงไปไปลง ไปเออไป อืม นู่นครับนั่งมองนั่งมอง มีเด็กชายคนหนึ่งนั่งมอง คนละสองรอบสามรอบยอมกับลุงเดีย ตั้งแต่ตีสี่กว่า รอบนึง พอตามตาจะได้รับสักนิดเอา ตีห้ากว่ากว่าอีกรอบหนึ่งอีก นี่เป็นรอบที่สามมาดีๆมามามา เออ เมื่อคืนขอนแก่นนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ เอฟ ซี เมืองขอนแก่น นกกันไม้ครับ ไม่รู้อากาศหน้าไม้นะครับที่ขอนแก่น นี่หน้าแบบเย็นๆนะครับ แต่เช้านี้ดีกับไม่มีลม แต่วันนี้น้องก็ไปต่อ ขึ้นทางอีสานเหนือไปต่อในมันจะมีอุดรอ๋อหนองคายครับวันนี้หนองคายก่อนครับ อำเภอเมืองเหมือนกันครับ เจ้าหนองคายครับ เอฟ ซี หนองคายน่ารักทุกคนกาเตรียม สะดวกก็ติด ไปรับชมนะครับให้กำลังใจกันได้นะครับผม หนองคายอำเภอเมืองเหมือนกันคืนนี้ หนองคายอุดรหนองบัวนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ขึ้นทางอีสานเหนือ เมื่อคืนอืมเห็นหนึ่งน้องกระต่ายนะครับอ๋อลุงเดียวก็เลยอืม อุตส่าห์คุยกันว่าเออมันต้องทำให้สูงขอกลงน้องอย่างนั้นอย่างนี้กลัว เสียโดกลัวดีดีกลัวมาจะไปวนนั่นนะครับกลัวน้องจะตกใจช็อกที่ไหนได้ครับผมน้องวิ่งมาเสียโดเองมั้งครับไม่กลัวนิดเดียว <laughs> ลุงเดียวเห็นถึงอย่างงงเลยครับปกติอันนั้นตามา เดี๋ยวไปวนหรือเดี๋ยวไปได้วันนั้นมัน เดี๋ยววิ่งนี่เดี๋ยวนั้นตกใจตายได้ครับผม นี่เหลือเชื่อครับ <laughs> วิ่งเข้ามา มาดมมาห้อมเสียโดเรียม เออลุงเดียวเพิ่งเห็นครั้งนี้อีกครับเสียโดใจดีนะครับมันไม่ใช่ ว่าใจไม่ดี แต่เสียนิดนึงกับเจ้าชูแค่นั้นเองเสียโดพอเจ้าชูถึงเสียการใช้งานหมดนะครับ <laughs> เอาแล้วครับ แปลงร่างแล้วครับดีๆกลายเป็นวัวแล้วเอาเอาเข้าไป อืม เออพูดถึงเรื่องกระต่ายลุงเดียยังนึกอืมจะเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ แสดงว่าน้องเขาคุ้นเคยคือน้องน่าจะเป็นกระต่ายฟาร์มแบบที่ว่าเขาเลี้ยงแบบ คือคุ้นเคยกับพวกนี้แล้วครับผมน้องก็เลยไม่กลัว ดีๆน้องอย่าเข้าด้านหลังอีกนะเดี๋ยวโดนอีกนะ <laughs> เดี๋ยวไปยอก น้องเดี๋ยวไปยอกกันด้านหลังเดี๋ยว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  เออ <laughs> อย่าว่าแต่ดีๆครับ นี่ก็ เด็กชายเหมือนกันเด็กชายขี้ดื้อเหมือนกับวัวตัวนี้ ไม่ใช่กลัวเหมือนกันครับคนนี่ลุงเดียหนังบนกันหน้าแบบนี้หนังหนังหันละง่ายก็ อยู่ๆก็เดินมาต่างด้านหลังนึงก็เอาก็วัวดันลุงเดียลง <laughs> กันหน้า ดื้อเหมือนกันนะนี่ แต่ว่ามันขี้เล่นครับผม มีได้ไหมมัน ขี้เล่น ประมาณว่าเด็กวัยรุ่นเหมือนกันครับ กำลังซนไว้ เนี่ยจอมปันนองครับ สักประมาณตีห้าครับลุงเดียป่าหมู่วนออก เดินหน้ากาห้องน้ำมันนี่ก็มาปั้นวนวนวนจะมาเล่นจน หมู่วน ก็ว่วงเล่นนั่นนะครับไม่ได้อึ ลุงเดียก็เลยให้ให้ไปพักนึงนี่มาอีก ไม่นี่กับเหลือไม่ใจเล่นนานกับน้องกันแป๊บเดียว พอมาได้วนๆปั้นน้องแล้วก็ตัวเองกันนี่นี่ครับ บรรยากาศอากาศเย็นนะครับผมต่างบ้าน เอฟ ซี เป็นจังใดกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับอากาศ อากาศหนาวไม่มีหมอกนะครับอากาศร้อนมีหมอก อืมอากีตอนนี้ก็ยังกลัว แต่ยังตีลงเดียวปูดครับ <laughs> ขี้เล่นในตาใช่ไหมกินเด้หืม ส้นหืม กินเด้หืม หืม อืม หืม หืม อืมเออมันกันเข้ากันครับ <laughs> เล่นในตึงมันไม่รู้ครับว่าตัวมัน <laughs> ใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ลุงเดียหนังที่กั้งนั่นนะครับที่กันหน้าข้างต้นไม้เนี่ย เดินย่องมาต่างด้านหลังลุงเดียปังเดียว <laughs> มันเอาหัวดันลุงเดียลงกันหน้าเลย มันเล่น ดียังหายยัง ฮะเดี๋ยวนี้เริ่มแล้วนะเมื่อวานก็ฟังคำสั่งรู้เรื่องอยู่พอวันนี้อีกแล้ว เรียกสิบคำยี่สิบคำก็ไม่หันอีกแล้ว อ๋อ ไม่ต้องตามด้วยเห็นไหมครับเสือโด อย่างที่ลุงเดียพูดครับ อืม ไปแล้วครับมาปั้นน้องสักแป๊บนี่ครับง่ายพอได้เรา วุ่นวายนี่แล้วก็ไปเลย ไม่ใช่ว่ามันจะเล่นกับน้องจริงจังครับ อืมไปเลยวนไปหาทำบ้านเด็กก็นะ อืม นี่ก็อยู่ ทีนี้พอเสร็จโอไปก็เรียบร้อยครับ <laughs> ดู เออ เราก็ทีมหลังบ้านก็อยู่กัน สามคนครับวันนี้ปาวันไปด้วย นะครับ สี่ห้าวัน ถึงจะกลับมานะครับสี่มือห้ามือ ก็ไม่ได้มีได้มาครับหลังบ้าน จะดูแลต้อนรับ เอฟ ซี แล้วก็งานบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูแลบ้านดูแลความเรียบร้อยให้น้องเนาะ แล้วก็นี่สิ่งที่สำคัญ ใหญ่โตมาโอลานก็คือสี่ข้านี้ครับ ปล่อยเขาทิ้งก็ไม่ได้ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็เบิ่งย้อนหลังให้ด้วยนะครับเพจเล็กๆของลุงเดีย ช่องเล็กๆช่องน้อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วย คืนนี้อย่าลืมนะครับเจ้าน้องค่ายนะครับ เอฟ ซี น้องค่ายที่น่ารักทุกคนนะครับถ้าสะดวกก็ไปให้กำลังใจได้เลยครับ น้องอุ๋งอิงและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอำเภอเมือง สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม